สวัสดีค่ะพบกับข่าวพยากรณ์อากาศประจำวันบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกประจำวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด มิถุนายน พอศอสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ สภาพอากาศบ้านเราจะเป็นวันพือไปติดตามชมกันค่ะ เริ่มกันที่แผนที่อากาศที่พื้นเวลาตีหนึ่งค่ะ มีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมอยู่บริเวณประเทศฟิลิปปินส์ค่ะ ต่อไปเป็นลมมรสุมค่ะ จะเจอกับลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ค่ะพัดปกคลุมบริเวณทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยค่ะ ต่อไปเป็นภาพถ่ายดาวเทียมฮิมาวรีเวลาการนาฬิกาค่ะ บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกค่ะตรวจพบเมฆมากค่ะ ต่อไปเป็นภาพเรดาร์สุราษฎร์เวลาการนาฬิกาค่ะ บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนนะคะตรวจไม่พบกลุ่มฝนค่ะ เรดาร์สถิงผาเวลาการนาฬิกาค่ะ บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างค่ะตรวจพบกลุ่มฝนกำลังอ่อนถึงหนักในทะเลอ่าวไทยค่ะ ต่อไปเป็นการรายงานอุณหภูมิสูงสุดเมื่อวานนี้วัดได้ที่ สามสิบสี่จุดหก องศาเซลเซียสค่ะ ที่ท่าอากาศยานหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ และอุณหภูมิต่ำสุดของวันนี้นะคะวัดได้ที่ สิบสามจุดสอง องศาเซลเซียสค่ะ ที่อำเภอกาญจนดิษฐ์จังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะ ต่อไปเป็นการรายงานฝน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะว่าตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าเลยว่าจนถึง เจ็ดโมงเช้าของวันนี้ค่ะ บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะ มีปริมาณฝนสูงสุดอยู่ที่ สิบหกจุดสี่ มิลลิเมตรค่ะ ที่ท่าอากาศยานหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ ค่ะ ต่อไปเป็นการคาดหมายสภาพอากาศของวันนี้ค่ะ ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ค่ะพัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทยค่ะทำให้มีฝนหรือฝนฟ้าคะนองหลายพื้นที่ ส่วนมากจะอยู่ในระหว่างช่วงบ่ายถึงค่ำค่ะ ภาพรวมนะคะจะมีเมฆเป็นส่วนมากกับมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ค่ะ หลายจังหวัดนะคะ เพชรบุรี นคร พัทลุง สงขลา ปัตตานีค่ะ จะมีฝนอยู่ที่ร้อยละสี่สิบของพื้นที่ค่ะ ประจวบ ชุมพร สุราษฎร์ ยะลา นราธิวาสค่ะ จะมีฝนอยู่ที่ร้อยละหกสิบของพื้นที่ค่ะ ขอให้ประชาชนระมัดระวังจากบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองและลมกรรโชกแรงค่ะ และชาวเรือชาวประมงนะคะ ควรหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะ ค่ะ อุณหภูมิต่ำสุดนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส และอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ ต่อไปเป็นคลื่นลมค่ะ บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะ จะเจอกับคลื่นลมตะวันตกเฉียงใต้ค่ะ ที่มีความเร็วลม สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลจะมีคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตรค่ะ และบริเวณที่มี ฝนฟ้าคะนองนะคะ จะมีคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตรค่ะ ต่อไปเป็นการคาดหมายสภาพอากาศของวันนี้จนถึงวันที่สามกรกฎาคมค่ะ บริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนบนค่ะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่สามสิบค่ะ จะมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ และตั้งแต่วันที่หนึ่งจนถึงวันที่สามกรกฎาคมค่ะ ปริมาณฝนจะเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละหกสิบของพื้นที่ค่ะ ต่อไปเป็นภาคใต้ฝั่งตะวันออกตอนล่างค่ะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่สามค่ะ จะมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองร้อยละ สามสิบถึงสี่สิบ ของพื้นที่ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอจบการพยากรณ์อากาศไว้เพียงเท่านี้ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกด้วยนะคะ และพบกันใหม่ตอนเช้าค่ะแล้ววันนี้ขอบคุณค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน